ธรรมจักรธรรมจักร คนทั่วไปในภาษาพูดกันอยู่ก็หมายถึง ปฐมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าแสดงเป็นครั้งแรกที่เรียกว่าปฐมเทศนาก็เรียกว่าธรรมจักรธรรมจักร แต่ถ้าในภาษาธรรมะมันลึกกว่านั้นมันกว้างกว่านั้น มันหมายถึง อำนาจของธรรม ขอบเขตอำนาจของธรรม หรือจะแปลว่าล่อ ก็หมายถึงอำนาจ เพราะในภาษาเก่าอย่างยุคโบราณนั่นนะคำว่าล่อนะวงล้อนะมันหมายถึง อำนาจ เป็นเครื่องหมายของอำนาจ ธรรมจักรที่เป็นรูปล้อหมายถึงอำนาจของธรรม ที่สูงสุดตามหลักเกณฑ์ของธรรมชาตินั่นก็ครอบครอบงำสิ่งทั้งปวงอยู่โดยแท้จริงทั่วทั้งสากลจักรวาล แล้วก็ เป็นสิ่งที่ควบคุมควบคุมเกี่ยวกับสุขหรือทุกข์ของสากลจักรวาล เรียกว่าสัจจะหรือความจริงความจริงสี่ประการนั่นแหละ ความจริงที่เป็นตัวกฎของธรรมชาติเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องทางเรื่องความดับทุกข์เรื่องทางดับทุกข์ เป็นสัจจะของธรรมชาติ มีอำนาจครอบงำทุกสิ่งทั่วจักรวาล ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้ารู้มองเห็นก็มาใช้เป็นประโยชน์ได้ รู้เรื่อง ความจริงทั้งสี่อย่างนี้แล้วจะมีประโยชน์เหลือหลาย คือมันดับทุกข์ได้ เพราะว่าเราอยู่ใต้อำนาจ อาชญาจักร ของธรรมะ ธรรมานาจักรก็เรียกได้ธรรมจักรก็เรียกได้ขอบเขตแห่งอำนาจของธรรมะ เราหลีกไม่พ้น เพราะหมายถึงธรรมชาติ ทุกคนอยู่ใต้อำนาจคือใต้ขอบเขตแห่งอำนาจของธรรมจักรของธรรมานาจักร ทั้งเนื้อทั้งตัวชีวิตจิตใจต้องเป็นไปตามอำนาจนั้น จะต้องมีการ เกิดแก่เจ็บตายก็ได้ มีการปรุงแต่งเป็นเรื่องทุกข์บ้างเป็นเรื่องสุขบ้าง เป็นเรื่องเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องของมัน เพราะอยู่ใต้อำนาจของสิ่งนั้นนะ เรียกว่ามันควบคุมเราอยู่ครอบงำเราอยู่จงรู้จักให้ดีๆนี่จะเรียกว่ารู้จัก สิ่งที่เรียกว่า ธรรมจักร ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเป็นครั้งแรกให้แก่มนุษย์ในโลก อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันธรรมจักร